นิยามของคำว่าบ้าน หลายคนหมายถึงที่อยู่อาศัยที่มีไว้สำหรับการพักผ่อน แต่สำหรับอีกหลายคนเชื่อว่าบ้านคือความผูกพันและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เช่นเดียวกับแนวคิดของบ้านปีกไม้ ริมฝั่งคลองบางกอกน้อยหลังนี้ ที่ถูกเนรมิตขึ้นในรูปแบบของบ้านพักกึ่งรีสอร์ทล้อมรอบไปด้วยพันไม้หลากหลายชนิด โดยเน้นไปที่พันไม้ใหญ่ที่มีลักษณะพิเศษในการดูแลรักษาง่าย และให้ความร่มรื่นตลอดทั้งวัน พี่น้อยผู้ดูแลบ้านหลังนี้ พาเราดูทัศนียภาพรอบๆบ้านทำให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดของเจ้าของบ้าน ที่ต้องการให้ธรรมชาติอยู่กลมกลืนกับวิถีชีวิตของผู้อยู่อาศัย อย่างเช่นต้นลำดวน2ต้น บริเวณด้านหน้าระเบียงบ้านฝั่งริมคลองบางกอกน้อย เจ้าของบ้านตั้งใจให้พื้นที่บริเวณนี้ เป็นสถานที่สำหรับการสังสรรค์หรือจัดงานเลี้ยงในบรรยากาศสบายๆยามเย็น ขณะที่ต้นลำดวนจะทำหน้าที่ส่งกลิ่นหอมโชยมาตั้งแต่ช่วงใกล้ค่ำไปจนถึงเช้าของอีกวัน
ก็คือต้องการให้บ้านแบบว่าร่มรื่นดูแบบไม่ให้มันร้อนใช่ไหมบ้านมันจะได้ สูดอากาศตอนกลางคืนไงมันจะได้แบบ เออได้มีอากาศบริสุทธิ์เนาะ ก็เหมือนปลูกต้นไม้ที่หน้าบ้านอะต้นลำดวนอะจะได้มีกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เหรอก็คือแบบว่า
ขณะที่การเลือกใช้วัสดุตกแต่งบ้านที่ทำมาจากไม้สักทั้งหลัง ยังเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความสมดุลระหว่างพื้นที่ภายในและภายนอกได้อย่างลงตัว เจ้าของบ้านใช้เวลาการสร้างภายในระยะเวลา 1 ปี ด้วยงบประมาณกว่า 8 ล้านบาท ซึ่งนอกจากการได้ที่อยู่อาศัยที่ตอบโจทย์ความต้องการของชีวิตแล้ว ยังเป็นแนวคิดที่ช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบอีกด้วย อาทิตย์บุญรอด Voice TV รายงาน